เกษตรเตรียมเกษียณค่ะพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมอายุ 1 ปี 3 เดือนค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเอาเฟืองใส่ค่ะ มาเอาเฟืองใส่นะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็เอาปุ๋ยคอกใส่ แล้วก็เอาโพลีดานมาใส่เนาะพี่น้อง กันแมลง ฆ่าแมลงนะคะ นี่ก็เฮ็ดบ่ทันได้เสร็จค่ะพี่น้อง หอบเฟืองอยู่นาเขามาใส่นะคะ ก็บ่ค่อยสม่ำเสมอปานใดค่ะพี่น้อง บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ ก็จะคลุมโคนเพิ่นไว้แบบนี้เลยนะพี่น้อง เพราะว่าจะเข้าหน้าแล้งก็ดินเพิ่นจะค่อนข้างแห้งแล้วก็แข็งค่ะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะพี่น้อง ก็ติดตามชมกันต่อไปค่ะพี่น้อง